คือจริงๆแล้วเราโดนสอนแต่เด็กเป็นประเทศเกษตรกรรม แต่ก็ไม่รู้สุดท้ายทำไมเราเองกลับไปมองคำว่าเกษตรกรรมเป็นกรรมกร แต่ถ้าประเทศไทยเป็นประเทศที่รู้สึกว่าเกษตรกรรมคือตัวฉัน แล้วโลกทั้งโลกมึงต้องแดกไหมต้องแดกเท่ากับประเทศไทยก็ต้องกลายเป็นสิ่งที่สำคัญ คนไทยไปไหนก็ต้องมีแต่คนรับ เพราะไอ้นี่มันตอบโจทย์ปัจจัย4กูได้ว่ะ โกวิท ศุภวาณิชย์ลีลานะครับ เป็นสถาปนิก เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารนะครับ แล้วก็ดูแลธุรกิจโรงงานทำเกษตรอินทรีย์ครับผม ชอบอันไหนมากกว่ากัน ชอบทั้งสองอย่าง แต่ผมว่าโชคดีที่ผมเรียนสถาปนิก บางคนมองว่าคือการออกแบบสร้างตึก ผมว่านั่นคือปลายทาง แต่ต้นทางคือการแก้ปัญหา สมมุติลูกค้าบางคนว่าบ้านฉันทั้งบ้านเป็นคนพิการหมดเลย ไม่มีขาคุณจะออกแบบบ้านปกติก็ไม่ได้ คุณก็ต้องไปแก้ปัญหา แล้วจะแก้ไงในเมื่อเราก็ไม่ใช่คนไม่มีขา คุณลองทำตัวเองไม่มีขา คุณก็จะตอบได้ว่ามันอย่างนี้ไปได้ รถเข็นวีลแชร์ไปยังไง ลองเอง มันจะได้คำตอบ ใครๆอยากปลูกต้นไม้ในพื้นที่บ้าน ผมปลูกรอบแรกบอกคำเดียวว่าตาย ซื้อปุ๋ยก็ซื้อปุ๋ยเม็ดสีฟ้าๆโรยตามนั้นสุดท้ายตายหมด อาจจะตายเพราะผมดูดน้ำจากในคลองขึ้นมา โดยที่ผมไม่ดูว่าน้ำขึ้นหรือน้ำลง พื้นที่ตรงนี้บางขุนเทียนชายทะเล บางทีน้ำขึ้น เท่ากับผมเอาน้ำทะเลมารดน้ำต้นไม้ จากปลูกต้นไม้เราทำไม่ได้ อันนั้นเป็นครั้งแรกนะที่เอาแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาอ่านแบบจริงๆ พออย่างไปดูโครงการที่ในหลวงทำสิ่งที่อยากรู้คือพระองค์คิดอะไรถึงเลือกว่ามาทำแล้ว ผมว่ามันเจอ ผมก็ไปซื้อขี้วัว ส่งได้ประมาณ 3 รอบ อยากรู้แล้วว่าวัวเลี้ยงไง ก็ไปหาคนที่เราซื้อ แล้วก็ได้วัวมาเลี้ยงเอง <laughs> ตอนนั้นผมก็ซื้ออาหารเม็ดที่โคนมหนองโพ ตอนหลังผมก็มาปลูกเนเปียเองนู่นนี่เอง มันเหมือนกับเราเขียนวงกลมอะเขียนไปแล้วเจออะไรแล้วเราก็แก้ปัญหาตรงนั้นยังไงยังไงยังไง พอเป็นปุ๋ยเสร็จ ไม่เร็วก็เรียนรู้จากการเลี้ยงไส้เดือน เขาเลี้ยงในท่อคอนกรีตจนสุดท้ายไม่ใช่เวเราไม่ได้มาเก็บขี้ไส้เดือนขายแล้วนี่ก็เอาไส้เดือนที่ซื้อมากี่กิโลเนี่ยผมก็หว่านไปให้หมดที่ดินทั้งหมดลองเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็มาทำแปลงผักทำอะไรนู่นนี่ผักนี่แทบจะหลังเพราะตอนแรกผมปลูกไม่เยอะอย่างนี้ผมปลูกแค่กินกันในบ้านแล้วก็ค่อยๆเขียนแพทเทิร์นของตัวเองขึ้นมา ตรงข้ามโคตรๆ <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่าเกษตรอินทรีย์ทำให้ผมเป็นคนใจเย็นและมีสมาธิมากขึ้นก่อนหน้านี้ผมทำออฟฟิศผมต้องวิ่งตามทุกอย่างวิ่งตามนู่นนี่แต่ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวปรับหยินหยางในตัวเอง 7 โมงเช้าสิ่งที่ผมทำเอาไอ้ต้นกล้า1ต้นมาเรียงในแปลงเล็กๆเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างในหัวเองแปลงไหนสมาธิไม่ดีจะเบี้ยวแปลงไหนที่ดีมันจะตรงแนวตั้งและตรงแนวนอนและสุดท้ายก็เหมือนเขียนตารางพอ 8 โมงเสร็จผมก็ไปทำงานสำหรับผมนะมันคือการเขียนวงกลมที่แบบย้อนต่อๆกันให้เกิดร้อนน้อยสุดก็ได้หรือการแก้ปัญหาในแต่ละอันแต่ละขั้นตอนมันเจอปัญหาไม่โวยวายไม่นู่นนี่แก้ด้วยการทดลองทดลองเสร็จเจอทางออกออกไปเสร็จเจอปัญหา แก้ทดลองแก้ทดลองมันมีวันหนึ่งมายืนรดน้ำต้นไม้อยู่ดีก็เก็ตขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ยธรรมะธรรมชาติทำไมมันอยู่ด้วยกันใครเป็นคนคิดคำนี้วะแล้วทำไมธรรมะกับธรรมชาติมันต้องมีคำว่าธรรมะอยู่ในคำว่าธรรมชาติแล้วคนส่วนใหญ่อยากสงบก็ไปวัดไปเจอสีเขียวแล้วทำไมเราไม่ปลูกสีเขียวในบ้านเราเองให้เราเจอเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีถึงบอกว่าพอมาทำอินทรีย์มันสวนทางกับคำว่าหงุดหงิดไหมไม่สวนเลยมันกลายเป็นว่าผมสงบลงมากกว่า ทำไมไม่โยนไปทีเดียวเลยมันจะมีบางอันที่ผมโยนไปเลยแล้วเดี๋ยวผมไปเลือกเด็ดทีหลังก็มีสำหรับผมนะ1เมล็ดพันธุ์บางอย่างมีต้นทุนสูงผมต้องการผลผลิตที่มัน1ต่อ1ให้ได้ข้อที่2คือโยนไปแล้วเสร็จสุดท้ายก็ต้องมาทำ process นี้อีกแล้วเมื่อมันโตขึ้นเวลาผมดึงรากมันเกี่ยวกันแล้วเนี่ย มันขาดเท่ากับต้นที่ใหญ่เหลือขาสั้นๆมันก็คงเดินได้ช้าผมก็เลยให้มันอยู่ในเท่านั้นแล้วผมก็ดึงจากที่มันเป็นแค่เหมือนต้นถั่วงอกบางคนจะเลือกถาดหลุมบางคนเลือกถาดไงผมว่าอันนั้นน่ะก็จะเป็นแล้วแต่เป็นส่วนของการจัดการมากกว่าการจัดการนั้นส่งผลไปถึงการเจริญเติบโต ผมว่าสำคัญสุดที่ไปเห็นทุกที่คือทดลองอย่างนี้อย่างนี้ผมก็เอากลับมาทดลองของผมเหมือนอย่างตอนนี้ผมปลูกในแปลงแล้วผมสู้วัชพืช7ไร่ผมสู้ไม่ไหวถอนตายเลยแล้วผมก็ไม่เลือกที่จะใช้เคมีแน่นอนผมก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าเฮ้ยงั้นผมเอามันมาปลูกในกระถางว่ากระถางนึงเนี่ยมันจะโตได้ขนาดไหนแล้วมันไอ้นี่ไหมเราเริ่มรู้เฮ้ยมันได้งั้นจริงๆทุกบ้านปลูกกันได้แบบนี้ demand supply ในการใช้หรืออะไรมันก็จะเปลี่ยนแปลงคนก็จะปลูกเองแต่ทีนี้การปลูกเองของแต่ละคนทุกคนจะคิดว่ายากมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำยังไงมันไม่ยากเราลองทำให้เรารู้สึกว่าเราง่ายจนคนที่มาหาเราแบบเนี่ยโคตรง่ายเลยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าง่ายแล้วไปลองแล้วก็ค่อยๆค่อยๆตอนหลังคือแบบมีทำร้านอาหารก็เลยมองว่าเฮ้ยจุดแข็งเรามีอยู่ในตัวอยู่แล้วทำไมเราไม่เอาอินทรีย์อย่างเงี้ยขายร้านเมื่อขายอินทรีย์ไปแล้วไม่ทันผมจะซื้อที่เป็นไฮโดรไม่ได้ texture ของผักและอะไรมันต่างกันแบบชัดเจนก็คือบอกลูกค้าเลยว่าแบบช่วงนี้ผักสลัดปลูกไม่ได้อย่างเนี้ยหน้าฝนจะเห็นผมไม่ทำโรงเรือนเพราะโรงเรือนคือต้นทุนผมเอาไม่ขายดีกว่าไม่แบกความเครียดเข้ามาที่ต้องแน่นเข้ามาเมื่อบอกลูกค้าไม่ขายลูกค้ากลับ happy ด้วยว่าเฮ้ยไม่ fake ไม่หลอกเขาอะไรอย่างเงี้ยพอปลูกได้เสร็จเราก็ค่อยเอาไป เอาข้อแรกเลยครับเจอเยอะสุดคือหนูหนูผมก็ตั้งกรงทำได้แค่นั้นแล้วก็พูดง่ายปริมาณที่มันกินกับไอ้ที่เราปลูกมันปลูกมากกว่าอยู่แล้วมันกินไปต้น2ต้นก็ไม่ worry แมลงส่วนใหญ่จะเจอเพลี้ยวิธีการที่ผมลองมันค่อนข้างได้ผลคือผมจะไม่ปลูกอย่างเดียวถ้าสังเกตมะเขือจะมีตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างตรงนั้นบ้างไขว้กันไปให้มั่วเลยสมมติแปลงนี้มันกินกวางตุ้งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันกินแต่กวางตุ้งแล้วมันไม่กินอย่างอื่นจนสุดท้ายผมก็งั้นกวางตุ้งจะอยู่นี้ที่หนึ่งตรงนู้นที่หนึ่งทำโซนให้เล็กลงกระจายวิธีการมันมีลิงป่าอยู่ตรงนี้คือในพื้นที่บางขุนเทียนมันมีลิงอยู่แล้วขโมยน้ำเต้าขโมยอะไรก็รอบๆบ้านเนี่ยผมจะมีโต๊ะให้อาหารเป็น barrier ซื้อให้มันกินอยู่แล้วเราก็เอาไปเทตรงนั้นคือมันกินปุ๊บมันจะวิ่งเป็นเส้นตรงไปทางอื่นจะไม่บุกเข้ามาในแนวข้างสุดท้ายก็คือใช้การจัดการนั่นแหละมาแก้ ช่วงโควิดกระทบไหมกระทบกับที่ร้านที่ว่ามันต้องปิดกลับกลายเป็นช่วงที่คนมาหาซื้อผักสดจากนี่มากที่สุดข้อที่1ช่วงโควิดเป็นช่วงที่ทำให้หลายๆรายการหลายๆคนที่เป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยรู้จักที่นี่ก็ถือว่าดีถึงบอกว่าสุดท้ายตรงอื่นอาจจะ fail แต่ตรงนี้ ไม่ fail เพราะว่า margin จริงมันไม่ได้อยู่ที่การที่ผมขาย raw material แต่มันอยู่การที่ผมเอา material เนี้ยไปขายที่ร้าน พยายามกลับไปที่พฤติกรรมนะ คนเมืองในที่นี้อาจจะมองถึงคอนโดถึงบ้าน ผมว่าแค่เวลาที่เขาจะกลับมาอยู่บ้านมันมีเวลาช่วงเวลาที่น้อยข้อที่1เพราะฉะนั้นการได้รับอะไรมันต้องเป็นสำเร็จแล้วถ้าเริ่มจากที่ผมทำผมเป็นคนตรงนั้นผมก็ทำไม่ได้มันใช้เวลาเยอะ แต่ถ้ามันสำเร็จแล้วระดับหนึ่งแล้วไปดูแลต่อผมว่าอย่างเงี้ยได้2ผมเห็นก่อนหน้านี้ที่ออกมาว่า แบนสารเคมีแบนนู่นแบนนี่สุดท้ายเรากำลังงัดกันระหว่างบางเรื่องผมมองว่าเกษตรกรบางคนไม่ใช้เขาตายแต่บางคนใช้ก็ไม่แคร์เพราะให้คนอื่นกินอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนเมือง ซึ่งเป็นผู้บริโภครายใหญ่ปลูกกันเองแบ่งปันกันเองนู่นนี่กันเองสุดท้ายมันก็เป็นอินทรีย์ได้ผมถามมื้อหนึ่งเราจะกินสักกี่ต้นแต่ถ้าเราทำเป็น unit แล้วปลูกได้ในระเบียงหรืออะไรพื้นที่นั้นแต่เราลดขั้นตอน45วันเหลือแค่15วันอนาคตอาจจะขายต้นกล้าอยู่ในมินิมาร์ทหรือในร้านสะดวกซื้อหรือในอะไรก็ได้ที่คนเดินกลับบ้านแล้วโอเคซื้อต้นกล้า30วันมาเก็บบ้านแล้วก็รอกินจากผลคือคนเมืองต้องการความเบ็ดเสร็จผมมองอย่างนี้เพราะเขาไม่มีเวลาคือเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราจะขายไงคือถ้าตั้งเป้าว่าจะขายปุ๊บสุดท้ายมันไปไม่ได้มันก็ fail นะเพื่อเราเรียนรู้จากมันเรียนรู้จากมันมันก็เลยไม่มีจุด fail จุด fail คือจุดที่เราอยากเจอแล้วเราก็แก้แล้วเราก็แก้ อยากให้เด็กมาเห็นอยากให้เด็กได้มาใกล้ชิดกับไอการปลูกการอะไรเพราะว่ามันอยู่ในการบริโภคในปัจจัยสี่ถ้าเราคีปอันนี้ได้เท่ากับเราสามารถที่จะมีฐานล่างที่ แข็งแรงได้ ผมว่ามันก็แปลกนะคือจริงๆแล้วเราโดนสอนแต่เด็กเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่ก็ไม่รู้สุดท้ายทำไมเราเองกลับไปมองคำว่าเกษตรกรรมเป็นกรรมกรแต่ถ้าประเทศไทย เป็นประเทศที่รู้สึกว่าเกษตรกรรมคือตัวฉันผมถามว่าโลกทั้งโลกประเทศไทยคือเกษตรกรรมแล้วโลกทั้งโลกมึงต้องแดกไหม ต้องแดกเท่ากับประเทศไทยก็ต้องกลายเป็นสิ่งที่สำคัญคนไทยไปไหนก็ต้องมีแต่คนรับเพราะไอ้นี่มันตอบโจทย์ปัจจัย4กูได้ว่ะ